สวัสดีครับอยู่กับช่องฟันวอลเลย์บอลกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปดูโมเมนต์ภาพน่ารักน่ารักนะครับเล็กน้อยของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยเรานะครับอย่างเจเจนุศราต้อมคำกับทางนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงตุรกีครับก็คือทางเอดาเอเดมนั่นเองครับเป็นกัปตันทีมของทีมชาติตุรกีนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยตุรกีก็สามารถผ่านเข้าไปในรอบ4ทีมสุดท้ายซึ่งจะไปแข่งกับญี่ปุ่นนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าทางตุรกีเนี่ยจะสามารถเอาชนะแล้วก็ผ่านญี่ปุ่นได้หรือไม่ก็ต้องรอติดตามนะครับเชื่อว่าทั้งตุรกีแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีใครยอมใครอย่างแน่นอนครับเพราะว่ามันเป็นรอบ4ทีมสุดท้ายแล้วนะครับถ้าใครชนะก็คือเข้าชิงนะครับถ้าใครแพ้ก็คือไปชิงที่3นะครับก็จะเป็นตามนี้สำหรับโมเมนต์นี้ก็เป็นทางเจเจกับทางเอดาเอเดมนะครับในแมตช์ล่าสุดที่ทางตุรกีเนี่ยเจอกับทาง USA ครับซึ่งตุรกีก็สามารถเอาชนะ USA ไปได้อย่างสุดมันเลยทีเดียวครับ3-1 เซตด้วยสกอร์ 14-25 25-22 14-25 แล้วก็ 23-25 นะครับซึ่งสนุกมากๆเลยนะครับสำหรับคู่นี้กองเชียร์คือแบบเสียงกรี๊ดเต็มสนามเลยทีเดียวสุดยอดมากๆครับทั้งวากัสนะครับแล้วก็คาราเคิร์ตนี่คือผนึกกำลังแล้วก็ทุบ USA ไปแบบขาดลอยเลยนะครับในเซตแรกแล้วก็เซตที่3ครับก็จะเป็นตามนี้สำหรับโมเมนต์นี้นะครับก็จะพาไปดูโมเมนต์ของเจเจแล้วก็ทางเอดาเอเดมนะครับกัปตันทีมของตุรกีครับซึ่งนี่เลยครับเป็นคลิปที่ไปเอามาจาก TikTok ของพี่คนนี้นะครับต้องบอกว่าน่ารักมากๆสำหรับเจเจครับดูครับนี่เอดาก็กำลังเดินไปเดินมานะครับแล้วก็หันไปข้างหลังครับเห็นเจเจเดินมาพอดีก็เลยรีบวิ่งเข้าไปกอดแล้วก็ไปทักทายกับเจเจเลยครับน่ารักมากๆดูครับนี่ครับเพื่อนรักเขาได้เจอกันแล้วนะครับคือเขารู้จักกันก็คือตอนที่เจเจเนี่ยไปเล่นลีกที่ตุรกีนะครับกับทางเฟเนบาเช่ซึ่งในตอนนั้นก็ทำผลงานได้ดีมากๆครับสามารถพาทีมเฟเนบาเช่เนี่ยคว้าแชมป์ลีกไปได้ด้วยนะครับสำหรับในตอนนั้นซึ่งทั้งสองคนก็คือรู้จักกันแล้วก็สนิทสนมกันมากเลยทีเดียวครับดูครับนี่แหละครับเป็นมิตรภาพของนักกีฬานะครับเป็นนักกีฬาระดับตำนานเลยก็ว่าได้ครับทั้งเอดาแล้วก็เจเจครับเจเจก็ retire ทีมชาติแล้วนะครับส่วนเอดาก็ยังเล่นให้กับทีมชาติตุรกีอยู่ครับก็อีกไม่นานนะครับน่าจะอีก 2-3 ปีเนี่ยก็น่าจะ retire เหมือนกันครับสำหรับเอดาเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยบอลเร็วของตุรกีก็ถือว่ามาแรงหลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะกูเนสนะครับกาลาสหรือแม้กระทั่งตัวบอลเร็วที่โอนสัญชาติมาก็เล่นได้ดีเลยนะครับเชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยเอดาเอเดมก็คงจะ retire ของทีมชาติตุรกีอย่างแน่นอนครับก็จะเป็นตามนี้นี่ก็เป็นโมเมนต์ของเอดาแล้วก็เจเจนะครับน่ารักมาก กอดกันแบบแน่นมากๆเลยนะครับ คือไม่เจอกันนานนะครับ ดูครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยครับส่วนนี้เอด้าตอนที่หลังจบเกมนะครับ มาแจกลายเซ็นให้กับแฟนๆครับโหเอด้านี่คืออึ้งกับแฟนๆเลยนะครับ หน้าคือแบบยิ้มแย้มแล้วก็ขำเลยทีเดียวเพราะว่าแฟนวอลเลย์บอลคนนี้คือกรี๊ดดังมากๆเลยนะครับ คือแบบดีใจมากๆที่เอด้าเนี่ยมาให้ลายเซ็นเธอครับ ดูจากมือครับโหมือสั่นเลยทีเดียวครับสำหรับแฟนคนนี้ครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ตุรกีเจอญี่ปุ่นในรอบ 4 ทีมสุดท้าย ใครชนะเข้าชิงนะครับ ก็จะเป็นตามนี้สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ